อ่า มืดมืดส่ำนี้จะพาไปเฮ็ดงานไสล่ะช่างมื้อนี้
ป่าในดง
ไสล่ะป่าในดง ไปเฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
มาที่รถไถฟอร์ด
เฮ็ดรถไถฟอร์ดเด้อมื้อนี้ ในป่าในดงพู้นน่ะ ตามไปเบิ่งกัน ว่าสิได้เปลี่ยนอิหยังของรถไถฟอร์ด ฮ้างอยู่ในป่า อ้อยบ่ ฮ้างอยู่ในป่าพู้นล่ะพี่น้อง
โอ้ยแจ๋วเบิด
อ่าก็จะลัดมาฮอดบ้านอู่แล้ว นี่ลอดลัดลัดมาถึงอั่นบ้านอู่แล้ว มาค่ำบ่เห็นวิวเห็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย อืม นี่คือว่าอยู่ในป่า ฮอดแล้ว ฮอดรถลูกค้าแล้ว วันนี้ก็กลับมาซ่อมใหม่อีกจ้ะ คืนบ่แล้ว คืนบ่แล้วก็ได้กลับมาให้ใหม่วันอาทิตย์ โอ้
โอ้เขาก็สวยงามเลย
เขาคืองาม วิวนี่
เขาเขาก็เอิ้นดอกรวงเร็ว
เมื่อวานบ่แล้ววันนี้มาซ้ำใหม่อีก วันอาทิตย์วันหยุดของใครหลายๆคน สร้างเฮ็ดงานคือเก่า
โอ้ลมโกโก้ไปเลย ได้ โอ้ก็เป็นแต่แสบเลย อ๋อ จะเป็นแต่แสบลงไปสามตอนซอยแล้ว โอ้ อีหลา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 
เออ เกือบได้ซีนงัวแล้วตัว <laughs> เกือบได้ซีนแล้วตัวนี้นะ
น้ำน้องเต็มเลย ต้นจากจาก
เห็นเขาว่าตกปลาหรือห้ามตกปลา ก็มีบ่อตกปลาอยู่นี่บ่ ตกปลา ฮอดแล้ว มึงเนี่ยเงินเพิ่นปลาลำไย ไปล่ะ
มีฉันของหาแล้วโอ้ย
<laughs> โอ้คือนั่งท่าเลย
นี่จะยาวยาวขัดสร้างมา
โอ้ย ฮอดแล้ว
เรื่องเรื่องปึงปังอยู่
ว้ายระฆัง นำโชค แม่อิหยังล่ะมะนาวบ่น่ะคือหมากใหญ่ ไปฮอดแล้วพุ่นล่ะสร้างข่อย
ไปลงไป
ลงก่อนเลยหั่นนี่เอ้า เก็บไว้โทรศัพท์นั่นเอาแต่ประแจไป
ครับ ครับยิง
เทสใหม่เทสใหม่เทสใหม่ มาต่อจากเมื่อวานนี้จ้าเมื่อวานนี้มืดค่ำ หูตาฟ้าฟาง วันนี้หูตาฟ้าใส
เสียโบแล้ว เสียโบ
วันหยุดของใครหลายๆคน
รถเจ้ามันเป็นปอที่นี่ได้ รถเจ้ามันเป็นปอที่นี่ได้
บ่แพะบ่อันนี้ มันออกลูกบ่นี่
ก็คืองาม
ฮะ
อ๋อตัว
คือกวนอ้วนอุตุกลมตุกอยู่
ไก่ไก่ให้เออคืองามแต่ว่า
นี่ไง เออ
เอาไปเอาไปแล้วว่ามันตายเอาขึ้นหน้าหัวมัน จริงๆมันใช้ลูกค้าแบบ ว่าซื้อไปซื้อไปเรียกว่ามันตาย เราขึ้นมา
ลูกจะอยู่บ่
ฮะ
มันให้จับอยู่บ่
ไปจับอยู่ที่หรอมันหูแต่เจ้าของเขาเห็น
อ๋ออยู่ปุ่น
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยว
นี่ตัวเถอะมันเด็ก ตัวแม่มันอยู่ทางไหนบุญแม่มัน
มีจักตัวละพ่อนี่
นี่จะนี่สี่ตัวนี่เขาเอาขึ้นมาได้นี่
โอ้
เขาซื้อไปแล้วเขาเอาขึ้นมา ตัวหนึงมันตาย ตัวผู้ลูกหน่อย
ตัวผู้มันอยากหวงบ่
เออจากห่วงอะไรนี่เฮ็ด
เออ แกะหน่อยมันนี่กำลังเป็นตะแพง สร้างข่อยก็ได้อะ ลูกน้องก็บ่มีไผมาจักคนเลยมื้อนี้
เจ้า
ลูกน้อง
เจ้า โอ้
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เขาก็สิหยุดหมดตัว
โอ้
แน่แน่แน่ โอ้ย เดี๋ยวล่ะปิดไปทางไหนล่ะ อุ๊ย มันถอดออกได้เลยบ่นี่
ได้ถอดตรง
บ่ได้เหยียบ
มาถอดอันนี้ให้มันคือถอดออกบ่ได้มันคือดึงออกบ่ได้
บ่ได้แล้วกุญแจน่ะบ่ตรงเลย
เออ นั่น ตัวน้อยมันห้องไง <laughs> ตัวแม่บ่ตัวตัวแม่บ่อันนี้ตัวน้อยนี่
สิบ่แม่นบอกเขาจังได๋
โอ้
มันเป็นตัวแม่ก็เบิ่งบ่ออกเลย ก็เบิ่ง
บ่ได้บ่ได้เลี้ยงอันไผละเลี้ยงอันนี้
ฮะ
ไผละคนเบิ่ง
ก็ลูกชายกับลูกไผ่เดี๋ยว
โอ้เขาซื้อมานี่ เขาก็ว่า
คู่นึงต่างหากคู่ใหญ่มัน ตัวพอซุมนี่
ว่าแต่มันสิตัวตัวใหญ่กว่านี้นี่ตัวสูงกว่านี้
พันแค่
โอ้
เป็นพันแค่ เขาขึ้นมาเมื่อวานนี้ เมื่อวานเห็นผมนี่มันเอาแค่ซุมนี่ขึ้นมา
<laughs>
มันได้ออกจากกันแล้วมันก็ไปนำกันแล้วคือนั่น เขา แม่ที่พอ
อ่า วันนี้พามาเปลี่ยนซีลหยัง เปลี่ยนอีหยังมื้อนี้
ทานเฟอร์ กินทานเฟอร์
ซีลทรานเฟอร์อ้าวเอาลม จอบได้อลม
ลมบ่
เออ
เอาไปเหยียบดิน ผู้นึงประเทศอยู่เทิงผู้นึงบ่อยู่เทิงผู้นึงประเทศอยู่ล่างเว้ย
เอาตีนไปทางพูดหรือเอาตีนเอาไปทางหุ่นไป อุ้ยเนาะ
คุณก็ตกใส่ฟองมัน
โยโยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก
ใส่ผิดทาง
จังหวะเคาะ อย่าเคาะอย่าเคาะลูก
ลืมถามว่าเจ้าสั่งได้อยู่บ่
อืม ของหยังของอยู่บ่ ก็สิบ่ได้อยู่บ่ เปลี่ยนซีลทรานเฟอร์รถไถฟอร์ด เอาปอกตีอัด ซีลเข้าไปให้แน่นๆนะ น้ำมันอีหยังนี่
น้ำมันเกียร์
เปิดน้ำมันเกียร์ออกพร้อม จะเติมใหม่บ่หั่น ใช้คือมีแต่สิบแปด เอา หัวหน้าช่างอยู่ทางเทิง อันนี้ลูกน้องเด้นี่ <laughs> ปั่นน้ำมัน ใส่ไป เสร็จแล้วบ่บัดทีนี้ซ้ำนี่
ยังใส่เป่า ใส่แล้ว
ในถังนี่บ่ โอ้ว่าแต่ถังน้ำมัน อูชะ โอ้ยเฮียเฮีย อืม โอ้เพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว ปั่นน้ำมันใส่คืนแล้วก็จะ ใส่เพลา ลองเครื่องเบิ่งหั่น
มันจะคนสิก่อสายอย่าง คุกกับบ่บันลูกก็เงื่อนนี่
ครับ
ผ่านไปหาไม่มี รถอะไรล่ะรถอะไรล่ะรถฟอร์ด ฟอร์ดรถมาจากไหนว่าต่อ โอ้ยรถฟอร์ดเทนี่แล้วเฮียโอ้ยผมมาแล้วว่ะ
อะไรหล่น
ประเทศบริษัทพอแล้ว เดี๋ยวมัน
ฮะ ลงมาเอาละแม่ พุ่น น็อตอีหยังอะหล่นใส่พ่อ ลงไปทางพุ่นลงไปทางพุ่น เอาเอาเอาประแจเจ้าของพัน <laughs> คล้อง คล้องคอคล้องคอไว้เลย บ่ ลงมาเอาเองโลด
นั่นเราจะลังอยู่ตรงนี้
หึ ลังเสียละ เอา ขึ้นไปอีกแล้วอันนี้
เป็นหมุนน็อตของคนนี้เฮ็ดหยัง
หมุนน็อตอีหยังมาจับฮะ น็อตเนี่ย
นี่แหละ
อยู่ไส
นี่เดียว
ไปหมุนทางพุ่น ตัวนี้เด้ บ่มีบ่
แหวนเลยสิแหวน แหวนใส่ตัวเนี้ย
ฮะ
ใช่ มันก็
ยิงน็อตเผาให้แหน่ ใส่น็อตเผาแล้วก็
นี่อะไรนี่กัน
ฮะ
นี่นะ
พอยัง
นี่อีก อีก พอ
มา สิเมื่อแล้วเด้นี่ โอ้ยเนาะ ไปสุรถ ผู้ใส่ ลองเบิ่งว่า <laughs> มันได้บ่ ต้องต้องให้คนขับเนาะ จังหูจัก
ครับก็ค่อยดีนะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู
แม่บางแม่เขา
สร้างไง ขึ้นรถทาแล้วนี่
อืมมันใหญ่กว่าเขา
อ่าลองสตาร์ทเบิ้งอันนี้ ได้การบ่
เดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้บ่ไหลบ่
บ่มียศ
เมื่อกี้นี่เอามันใส่เขาก็ได้สองถัง
บ่ไหล เออ ยศลงหน่อยเต็นมันเนี่ยเปียกมึงหยอดหมดเนาะ
ถังที่สามกำลังสิใส่ ไหลจะโยกแล้ว
อืม เย่บ่มีหมองยศหมองย่อยเนาะ
ใจอยู่ครับคนไหน
รับประกันปีนี้บ่
เนี่ยเกียงก็เขาง่ายๆนี่แหละผมบอกเกียงเขาง่าย
ได้การแม่นบ่หันเกียร์ก็ได้ อ่า แฮง สร้างว่ารับประกันบ่เป็นหยังปีนี้
รับประกันหมดปีพี่
อาการนี้รับประกันหมดปีเนาะ
รับระบุ รับผู้เอ้ย
เปลี่ยนซีลบีเฟอร์
ที่ทางเฟอร์
ยังก็
ที่ทางเฟอร์
ซีลทรานเฟอร์ น้ำมันมันย่อยบ่น้ำมันเกียร์มันย่อยบ่ คือได้เปลี่ยนซีลตัวนี้
มันเกียร์ย่อย จบสวยครับ
จบสวย
เพื่อนนี่จบบ่สวยครับย่ำมัน เพื่อนนี่มันไอ้นั่นโพดมันดี
มันมืดมัน
เป็นฝ้าวน้ำเมือดน้ำ
จบสวย รับประกันหมดปี
รับประกันปีนึง
รับประกันปีหนึ่ง
ได้ปรับอันนั้นแล้วเด้ได้ปรับลูกปืนพร้อม
โอเค จบสวยสั่ง รับประกัน น้ำมันเครื่องย่อย เปลี่ยน ซีลเนาะเปลี่ยนซีล อิหยังอีกอ่ะ
ทานเฟอร์
เปลี่ยนซีลทรานเฟอร์ อืม น้ำมันเครื่องย่อยนะจ๊ะ โชเฟอร์ว่าโอเคเลยใส่เกียร์ก็ง่าย
เกี่ยวกันนี่
จักแล้ว <laughs> เราบัดว่าเนาะ โชเฟอร์บัดว่าจังซั่นตะกี้มันจะใส่เกียร์ยากบ่ บัดเปลี่ยนอันนี้แล้วมันยังมันเกี่ยวกันบ่แล้วเนาะ โอเคจ้า งาน เรียบร้อยมื้อนี้
เอาครับนี่นะ
ไปดูซิอะไรอีก มีอาการอะไรอีก
เกี่ยวแม่ เกี่ยว ก็คือ ข้างไหนยังไงอยู่ มันบอกเขาว่าไง บอกว่า มึงไปทางไหนวะ เราก็ไหนเนี่ย เราก็ ออกออกจากลมออกนะ เราก็ยึดยึดมือเขา